นักแสดงชื่อดังลีจุนกิ ขอบคุณเพื่อนที่ดีและอดีตนักแสดงร่วมอย่างไอยูที่ส่งรถกาแฟไปที่กองถ่ายโปรเจกต์ล่าสุดของเขา เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม ลีจุนกิได้แชร์รูปภาพบนอินสตาแกรมของเขาพร้อมแคปชั่นว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เป็นกำลังใจที่น่าประหลาดใจ ขอบคุณจีอึน นักแสดงถูกพบเห็นโพสท่าหน้ารถกาแฟพร้อมกับยิ้มกว้าง และแสดงท่าทางที่กระตือรือร้นเพื่อแสดงความขอบคุณ แม้ว่ารถกาแฟจะมอบให้กับลีจุนกิแต่ไอยูยังมีข้อความบนปลอกแก้วเพื่อให้กำลังใจทั้งลีจุนกิและเพื่อนร่วมค่ายของเธอด้วยปลอ ทั้งสองคนนี้ มีมิตรภาพที่ดี และมีโมเมนต์น่ารักเสมอ
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How